เปิดฉากมาก็เดือดเลยนะครับ เมื่อผู้เล่นที่ชื่อ Iron Ox เนี่ยไปจัดการ Bird of Paradise
ใช่ค่ะ เป็นสมาชิกกิลด์ Rosette Army ด้วยนะ โดนกลางเมืองเลย
ครับทำเอาแชทกิลนี่แทบแตกเลยอะคนในกิลก็ทั้งโกรธทั้งตกใจ
แต่ก็นั่นแหละค่ะ ไม่มีใครกล้าหือเลย
เพราะว่า Iron Ox เนี่ยคือผู้เล่นอันดับหนึ่งฝีมือนี่รู้กันอยู่แล้ว
จริงค่ะ พอ Bird of Paradise กลับไปเกิดที่จุด save ก็รีบเช็คเลยว่าใครเป็นคนลงมือ
แล้วพอเห็นว่าเป็น Iron Ox ที่ทำไงต่อครับ
ก็แค้นสิคะ แค้นมาก แต่ก็ยังลังเลนิดหน่อยไม่กล้าบุ่มบ่ามเข้าไปแก้แค้นทันที
อ๋อ เพราะกลัวว่าระดับท็อปแบบนี้อาจจะมี back ดีมีอิทธิพลอะไรเบื้องหลังเยอะครับ
ใช่เลยค่ะ กลัวเรื่องนั้นแหละ
แล้วเรื่องนี้มันก็ไปถึงหู Bloody Rose ที่เป็นหัวหน้ากิลด์ Rosette Army
ค่ะ เธอเลยติดต่อไปหา Iron Ox โดยตรงเลย ซึ่งก็คือวังยู่ตัวจริงนั่นเอง
ไปถามไถ่เรื่องที่เกิดขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่คำตอบที่ได้กลับมานี่สิ
ว่าไงครับ
หวังยู่ตอบเรียบๆเลยค่ะว่า Bird of Paradise น่ะสมควรโดนสั่งสอนแล้ว
โอ้โห ตรงๆเลยนะ แล้ว Bloody Rose ว่าไงต่อ
เธอก็ยอมรับตามตรงเลยนะคะว่าตัวเองก็คุมลูกกิลคนนี้ไม่อยู่จริงๆ
อ้าว
แถมยังบอกอีกว่ากิลด์ Rosette Army เนี่ยจริง ๆ เป็นแค่สาขาย่อยของพันธมิตรโลหิต หรือ Blood Alliance เท่านั้นเอง
อ๋อ มีกิลด์ใหญ่คุมอีกที
ใช่ค่ะ พอหวังยู่ได้ยินแบบนั้น ก็เลยบอกเอองั้นไปตามคนที่มีอำนาจจริง ๆ มาคุยดีกว่า
เรื่องก็เลยใหญ่ขึ้นไปอีกขั้น Bloody Rose ก็ต้องรีบไปรายงานธงสงครามโลหิตแดง ซึ่งเป็นบอสใหญ่ของพันธมิตรโลหิต
ค่ะ ดูเหมือนว่าธงสงครามโลหิตแดงเนี่ย จะสนใจในตัว Iron Ox อยู่เหมือนกันเนาะ
สนใจเพราะเก่งเหรอครับ หรือว่ายังไง
น่าจะหลายอย่างค่ะ ทั้งเรื่องฝีมือ แล้วก็คงอยากรู้ว่าทำไมถึงกล้ามาแตะคนของพันธมิตรโลหิต แถมยังรู้อีกว่า Iron Ox มาจากกิลด์ฉวนเจิน
อ๋อ กิวฉวนเจินนี่เอง ขึ้นชื่อเรื่องรวมตัวป่วนเลยนี่นา
ใช่เลยค่ะ พอรู้ว่ามาจากกิลด์นี้ธงสงครามโลหิตแดง ก็เลยตัดสินใจว่าจะมาเจอ Iron Ox ด้วยตัวเอง
โอ้โห บอสใหญ่ลงมาเองเลย
ค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องลูกกิลด์สาขาโดนตีแล้วไงคะ อาจจะกระทบชื่อเสียงพันธมิตรโลหิตโดยตรง เลยนัดเจอกันที่โรงเตี๊ยม Afterglow
โดยมี Bloody Rose เป็นคนประสานงานนัดหมายให้
ถูกต้องค่ะ
แล้วฝั่งหวังอยู่แล้วครับ ว่าไงบ้าง ตกลงไปเจอไหม
สบาย ๆ เลยค่ะ หวังอยู่ตอบตกลง เพราะว่ากะจะไปดื่มกับเพื่อนๆกิลด์ฉวนเจินที่นั่นอยู่แล้วพอดี
จังหวะเหมาะเลยสินะ
ใช่ค่ะ ก็เลยพาสาวๆ กลุ่มฟาร์มทองอีก 4 คนไปด้วย แต่ให้พวกเธอรออยู่ข้างนอกโรงเตี๊ยมก่อน
แสดงว่าบรรยากาศข้างนอกนี้ต้องไม่ธรรมดาแน่
แน่นอนค่ะ หน้าโรงเตี๊ยมนี่มีแต่คนของพันธมิตรโลหิตยืนคุมเต็มไปหมดเลย ดูแล้วตึงเครียดน่าดู
แล้วพอหวังอยู่เข้าไปข้างในเหรอครับ
ก็เจอเพื่อนๆกิลด์ฉวนเจินนั่งรออยู่โต๊ะกลางร้านเลยค่ะกำลังดื่มอะไรกันชิล
พวกเขาก็ทักทายหวังอยู่ตามปกติ
ๆ ใช่ค่ะ ทักทายกันแบบเพื่อนสนิท แต่ก็แอบคุยกันผ่านช่องแชทเรื่องสถานการณ์ตึงๆ ข้างนอก กับพวกพันธมิตรโลหิตที่ยืนล้อมอยู่นั่นแหละ
เข้าใจละ แล้วหวังยูก็เดินไปที่โต๊ะของพันธมิตรโลหิตเลย
ไม่รอช้าเลยค่ะ เดินตรงไปเลย ที่โต๊ะนั้นก็มี Bloody Rose Bird of Paradise เจ้าทุกตัวจริง แล้วก็ธงสงครามโลหิตแดงนั่งรออยู่แล้ว
Bloody Rose ก็คงทำหน้าที่แนะนำตัว
ใช่ค่ะ แนะนำหวังยูให้รู้จักกับธงสงครามโลหิตแดง แต่สายตาที่พวกพันธมิตรโลหิตมองมานี่แบบว่า ไม่ค่อยให้ความสำคัญเท่าไหร่ ออกแนวดูแคลนด้วยซ้ำ
แต่หวังยูไม่สนใช่ไหมครับ
ไม่เลยค่ะ ใช้เท้าเกี่ยวเก้าอี้ข้างๆ มานั่งลงตรงหน้ากลุ่มนั้นเลยทำเหมือนเป็นโต๊ะตัวเอง
โอ้โห อย่างนี้ก็เหมือนท้าทายกันซึ่งซึ่งหน้าเลยสิ
ใช่ค่ะ บรรยากาศนี้แบบแย่ลงทันทีเลย จนกระทั่งอสูรหนึ่งในสมาชิกกลุ่มนั้นทนไม่ไหว
ทำอะไรครับ
ทุบโต๊ะดังปัง แล้วก็ชี้หน้าต่อว่าหวังยูเลย
แรงมาก แล้วธงสงครามโลหิตแดงทำไงครับ
เขาก็ห้ามอสูรไว้นะคะ แต่ปากก็อ่อนเหน็บแนมหวังยูไม่ได้เหมือนกัน
เหน็บว่าไงครับตัก
บอกว่าสมกับเป็นผู้เล่นอันดับหนึ่งจริงๆ ท่าทางไม่เห็นใครอยู่ในสายตาเลยประมาณนี้ค่ะ
แสดงความไม่พอใจชัดเจน แต่หวังยู่ก็คงไม่ยอมง่าย
ตอบกลับทันทีเลยค่ะ แบบไม่เกรงใจ บอกว่าเขาก็ไม่ชอบที่หน้าคนแบบอสูรเหมือนกัน
ๆ เอาแล้วไง เล่นเอาธงสงครามโลหิตแดง มีอึ้งไปนิดนึงเลยสิ
ค่ะ แสดงให้เห็นว่าหวังยู่ไม่ได้มาเล่นๆเหมือนกัน
สุดท้ายธงสงครามโลหิตแดงก็คงต้องเข้าเรื่องสำคัญสินะครับ
ใช่ค่ะ เขาถามหวังยู่ตรงๆเลยว่า ถึงจะเป็นผู้เล่นอันดับหนึ่งก็จริง แต่ทำอะไรก็น่าจะมีเหตุมีผลหน่อย การที่มาฆ่าคนของเขาแบบนี้เนี่ย คิดว่าจะรับผิดชอบหรือจะชี้แจงเรื่องนี้ยังไง
เป็นการเปิดฉากกดดันโดยตรงเลย
ใช่ค่ะ กดดันให้หวังยู่แสดงจุดยืน
และตรงนี้เองครับ ที่เรื่องราวมาถึงจุดสำคัญของการเผชิญหน้าธงสงครามโลหิตแดงกำลังบีบให้ Iron Ox ต้องตอบคำถามนี้ ทิ้งปมไว้ให้เราอยากรู้เลยว่า หวังยู่จะตอบโต้แรงกดดันนี้ยังไงต่อ